ตลาดนัดหนังเพราะภาพยนตร์มีมากกว่าความบันเทิง สวัสดีครับสวัสดีผู้ชมผู้ฟังทุกท่านยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ตลาดนัดหนังคลิปนี้มาอยู่ซีรีส์แนวเทพกรนำการสงครามและหลักปรัชญาอย่าง มหาภารตะ การปรากฏตัวของกันนะทำให้วิทูรู้สึกไม่ดีเพราะปกติแล้วการท้าทายราชวงศ์เป็นสิ่งที่ไม่ควรทำเพราะการทำแบบนั้นราชวงศ์จะถูกดูหมิ่นและหากอรชุนรับคำท้าหรือไม่รับคำท้าก็ตามแต่แต่จะให้เจ้าชายประลองกับไพร่ฟ้าได้หรอและหากพ่ายแพ้หัสตินาปุระจะมีสัญลักษณ์เป็นความอ่อนแอตลอดกาลกิสปาจารย์อาจารย์ประจำราชสำนักเองก็คิดเหมือนกับวิทูล ข้าจำเจ้าได้แล้วเจ้าคือผู้ที่มาขอเป็นศิษย์ของข้าไม่หรอกท่านผู้ที่ท่านพบในวันนั้นได้ตายไปแล้วในทันทีเมื่อท่านได้ปฏิเสธที่จะรับเขาเป็นลูกศิษย์ เจ้าช่างโชคดีเหลือเกินพ่อหนุ่มเจ้าช่างโชคดีไม่เช่นนั้นเจ้าอาจจะต้องเสียนิ้วหัวแม่มือขวาของเจ้าไปเพื่อเลือกทางที่แตกต่างเพื่อจะได้เป็นใหญ่บางคนเลือกที่จะพยายามแต่บางคนเลือกที่จะถูกหลอกลวงเฉกเช่นเดียวกับนักรบที่เข้าร่วมในการต่อสู้ในขณะที่ฆาตกรวางยาพิษต้องอย่างนี้สิอรชุนต้องอย่างนี้การปฏิเสธคำท้าทายคือการดูหมิ่นอาจารย์เจ้านะยอมรับมันซะ ข้าได้ยอมรับมันตั้งแต่ที่ข้าถูกท้าทายข้าเพียงรอให้การประลองเริ่มขึ้นช้าก่อนเจ้าชายก่อนจะเริ่มมันเป็นสิ่งสำคัญที่ต้องรู้ว่าผู้ที่ท้าประลองคือใครตามบทบัญญัติแห่งจารีกษัตริย์จะต่อสู้กับกษัตริย์หรือกับเจ้าชายได้เท่านั้นแต่เจ้าชายสามารถสู้กับเจ้าชายองค์อื่นหรือว่ามหามนตรีและมหามนตรีสามารถต่อสู้กับมหามนตรีด้วยกันหรือแม่ทัพส่วนนักรบก็สามารถประลองได้กับผู้ที่เท่าเทียมกันหรือว่าสูงกว่าตกลงเจ้าเป็นใครจะไม่แนะนำตัวหน่อยเลยหรอก่อนที่จะทำการท้าผู้ใดจงแนะนำตัวเองก่อนอย่าได้ถามเขาเช่นนี้กิสปาจารย์นักรบผู้มีความกล้าหาญไม่ควรถูกดูหมิ่นดูหมิ่นหรอการเอ่ยถึงตระกูลและวรรณะไม่ใช่การดูหมิ่นสำหรับข้าข้าคือบุตรของอธิราสารถีแห่งท่านบีสมาสูตรหรอเจ้าเป็นบุตรของสารถีแล้วเจ้ากล้าดียังไงถึงได้เรียนรู้การใช้อาวุธใช่ข้าเป็นแต่ข้าภูมิใจในบิดาข้าเขารับใช้ท่านบีสมาด้วยการอุทิศตนและข้าภูมิใจในมารดาที่ทำให้ข้าเติบโตด้วยความรักแม้ตอนนี้ลาทาแม่ของข้าคนยังเรียกข้าว่าลาทียะข้าขอประนามทุกคนที่อับอายต่อความสัมพันธ์ของพ่อแม่บุตรของสารถีไม่อาจประลองกับเจ้าชายได้ใหญ่ไม่ได้ความสามารถของข้าเกี่ยวกับวันน้างั้นหรอไม่มีใครถามว่าน้ำที่ไหลมาจากภูเขากำเนิดมาจากที่ใด มันแข็งแกร่งด้วยตัวของมันเองไม่มีใครถามว่าดอกบัวที่บูชาพระศิวะกำเนิดมาจากไหน มันงามในแบบของมันทำไมท่านจึงมาถามข้าทำไม ขออภัยท่านกิจสปาจารย์เรากลับกันเถอะลูกชายไม่ท่านพ่อวันนี้ข้าต้องพิสูจน์ความสามารถของข้าในลานประลองว่าข้าฝีมือดีกว่าเจ้าชายอรชุนข้าบอกให้พอและไปได้แล้วนี่เป็นคำสั่งของบิดาเจ้าจะไม่ได้ประลองที่นี่ ไปซะบุตรสารถีฟังคำบิดาเจ้าเพราะเขารู้ดีว่าความสามารถของเจ้าเป็นเช่นไร เหล่าคนที่มาดูการประลองต่างร้องไล่กันนะภายในใจของกันนะเจ็บปวดจนไม่อาจฝืนกั้นน้ำตาไหว เพียงแต่ว่าเหล่าคนที่ร้องไล่เขาก็เป็นเหมือนเขาไม่ใช่หรอเหตุใดถึงไม่คิดสู้เพื่อตัวเองบ้างแค่เกิดมาต้อยต่ำชีวิตก็ต้องต้อยต่ำอย่างนั้นหรอ แล้วก็ราวกับว่าความรู้สึกในใจของกันนะจะถูกส่งไปถึงบิดาของเขา บิดาของเขาบอกให้เขาพอได้แล้วและกลับไปที่ที่ตัวเองควรอยู่ซะ กันนะก้มหน้าร้องไห้แล้วก็หันหลังเดินออกจากสนามประลองเพียงแต่ระหว่างที่กันนะกำลังจะเดินออกไปอยู่นั้นเสียงบอกให้หยุดก่อนก็ดังขึ้นเจ้าของเสียงเสียงนั้นเดินตรงมาหากันนะแล้วก็โอบไหล่ของเขาไว้ ข้าขอถามท่านกิสปาจารย์เมื่อพามลาวันท้าประลองเหตุใดพระรามจึงรับคำท้าเมื่อมีการท้าทายจากบุตรหลานเหตุใดบรรพบุรุษจึงต่อสู้นั่นก็เพราะทั้งสองถือว่าเป็นกษัตริย์มันเป็นจารีตงั้นหากมือธนูผู้นี้เป็นกษัตริย์แห่งแคว้นเขาก็สามารถจะท้าอรชุนได้ และนับจากนี้ไปมือธนูคนนี้คือกษัตริย์ข้าขอเรียกเขาว่ากษัตริย์ คำพูดของเจ้าชายทุรโยธสร้างความตกตะลึงให้กับทุกคนแต่กันนาก็บอกว่าช้าก่อนเจ้าชายทุรโยธข้าไม่ได้ปรารถนาอาณาจักรข้าไม่ได้มาขออาณาจักรเป็นทานเคารพต่อความสามารถของข้าก็พอข้าไม่ได้ปรารถนาสิ่งอื่น ผู้คนทั้งวรรณกษัตริย์จะเสื่อมเสียโดยเจ้าดังนั้นเจ้าควรได้โอกาสทำการประลองทางทิศตะวันตกของเรามีผืนป่าถัดจากดินแดนมคธซึ่งถูกเรียกว่าอังคาประเทศพระอัยกาภีษมะของข้าเคยได้ชัยชนะเหนือผู้คนที่นั่นแต่ตอนนี้ดินแดนแห่งนั้นได้ไร้กษัตริย์ครอบครองข้าจะให้กันนะเป็นมหาราชแห่งอังคา ไม่เจ้าชายอย่าให้เราเป็นหนี้บุญคุณจากความเมตตานั้นเลยข้าไม่ได้จะเมตตากรุณาอธิลาเพราะนักรบที่ยิ่งใหญ่ทั้งหลายนั้นถือเป็นสหายข้าหยุดเดี๋ยวนี้เจ้าชายทุรโยธเจ้าไม่ใช่ผู้มีอำนาจสูงสุดที่นี่หรือแม้แต่อังคาอีกในคือหรือแม้แต่ผืนดินเล็กน้อยก็มีอาจให้ทานบริจาคได้โดยเจ้า ถูกอย่างที่ท่านว่าท่านพีสมาเพราะว่าอำนาจนั้นอยู่ที่มหาราชแต่มหาราชก็สามารถเติมเต็มความปรารถนาของโอรสได้ ยิ่งกว่าอะไรทั้งหมดมันถือว่าเป็นการรักษาเกียรติแห่งราชวงศ์กุลุ ข้ากษัตริย์กุลุแห่งหัสตินาปุระทิตลาขอประกาศให้กันนะเป็นกษัตริย์แห่งอังคาประเทศ สิ้นเสียงคำประกาศของมหาราชทิตลาไม่มีเสียงกู่ร้องชัยโยแต่อย่างใดมีเพียงความเงียบที่เกิดขึ้นความเงียบที่เกิดจากความประหลาดใจของเรื่องนี้เพียงแต่ว่าในความเงียบนั้นสกุณีก็ได้โยนมีดของเขาไปให้ทุรโยธแล้วทุรโยธก็ใช้มีดนั้นกรีดเลือดของเขาออกมาต่อหน้ากันนะ ข้าขอให้คำสัตย์ด้วยเลือดของข้าการให้ทานของพระบิดาในวันนี้จะได้รับการสนับสนุนจากข้าตลอดไป จนกว่าชีวิตของข้าจะหาไม่ เลือดแห่งคำสาบานของเจ้าชายทุรโยธมันทำให้เข่าของกันนะทรุดลงไป เจ้าชายข้าขอน้อมรับคำบัญชาของท่านและข้าขอให้คำสัตย์ว่าจากนี้ไป ทรัพย์สินของข้าอาณาจักรความสามารถหรือแม้แต่ชีวิตของข้าจะเป็นข้ารับใช้ท่านตลอดไป เจ้าชายทุรโยธดึงกันนะขึ้นมาแล้วก็สวมกอดสหายของเขาไว้ และตอนนี้ไม่มีเหตุผลอะไรที่กันนะจะประลองกับอรชุนไม่ได้ ทุกสายตาจับจ้องมาที่ทั้งคู่แล้วเสียงสัญญาณการประลองก็ดังขึ้นต่างฝ่ายต่างใช้ความสามารถเข้าปะทะกันเพียงแต่ว่าความสามารถพื้นฐานก็มีอาจมีชัยเหนือกันและกันได้กันนะยิงศรเมฆาอสูรทมิฬโจมตีใส่เจ้าชายอรชุนแต่เจ้าชายอรชุนก็กำจัดอสูรทมิฬนั่นและแปลเปลี่ยนศรเป็นศรพรหมาสเข้าโจมตีกันนะกันนะยิงศรสร้างโล่เพลิงสุริยาขึ้นมาป้องกันเอาไว้เพียงแต่ศรพรหมาสที่เจ้าชายอรชุนยิงมามันยังเหลืออีกหนึ่งดอกที่ยังไม่ถูกสกัดกั้น และในนาทีวิกฤตโล่ศักดิ์สิทธิ์ก็ปรากฏขึ้นการปรากฏขึ้นของโล่ศักดิ์สิทธิ์ทำให้พระมารดากุนตีอึ้งกับสิ่งที่ได้เห็นเช่นนั้นก่อนที่พระนางจะเป็นลมสลบไป พร้อมๆกับแสงสุริยาที่ลับขอบฟ้าแล้วเสียงสิ้นสุดการประลองก็ดังขึ้น การประลองได้สิ้นสุดลงแล้วตอนนี้พระอาทิตย์ได้ตกดินแล้วดูเหมือนท่านมีพลังแห่งสุริยาเทพแต่ว่าแสงแห่งพระอาทิตย์ไม่อาจยืนหยัดความมืดมิดคือขีดจำกัดของท่านงั้นหรอเปล่าเลยแต่ข้าไม่อาจเป็นผู้ไม่ชอบธรรมเพื่อที่จะได้มาซึ่งชัยชนะการพึ่งความไม่ชอบธรรมไม่ใช่ศิลปะแต่เป็นความยโส แต่ท่านอย่าได้ผิดหวังไป บัดนี้ท่านคือกษัตริย์ท่านยังมีโอกาสอีกมากมายที่จะมีชัยเหนือข้า เอาละฮะหนังจะสนุกต้องดูเองนะฮะแต่ถ้าอยากฟังสปอยทางตลาดนัดหนังก็จะจัดให้ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์แต่ถ้าแคร์กันอย่าลืมกด subscribe ให้กับตลาดนัดหนังด้วยนะฮะคิดเห็นยังไงคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะฮะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณขอบใจขอบพระทัย thank you ผู้ชมผู้ฟังทุกท่านมากๆเลยนะฮะแล้วกลับมาพบกันใหม่กับตลาดนัดหนังสำหรับวันนี้ตลาดนัดหนังสวัสดีครับ